สวัสดีครับ ผม Winner Thunthorn ครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการแก้ปัญหาโดนปิดบัญชีโฆษณาเนี่ยทำยังไงได้บ้างนะครับ วิธีการแก้ปัญหานะมีด้วยกันอยู่ 2 ข้อนะครับ อันดับแรกเลย โดนปิดบัญชีโฆษณาจะขึ้นยังไง จะมีหน้าตาขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าใครขึ้นมาแล้วบอกว่าปิดใช้งานบัญชีโฆษณาแล้ว แปลว่านะ เราไม่สามารถลงโฆษณาได้นั่นเองครับ วิธีแก้นะครับมีด้วยกัน 2 ข้อ อันดับที่ 1 เลย ให้เราส่งคำขอตรวจสอบบัญชีธุรกิจเนี่ยปิดการใช้งานได้นะครับ หรือเรามันคือการอุทธรณ์นั่นเองครับ ขั้นแรกก็ให้เข้าไปที่ลิงก์นี้นะครับ มีแปะไว้อยู่ในโพสต์นี้นั่นเองครับเนี่ยครับ facebook.com/help/contact แล้วก็ตามด้วยตัวเลขพวกนี้นะฮะหรืออาจจะกดตรงนี้ก็ได้ครับ พอเรามาหน้าต่างตัวจัดการโฆษณาแล้ว ให้กดคำว่าดูรายละเอียดตรงนี้ฮะพอกดเสร็จครับ จะเข้ามาหน้าตัวบัญชีโฆษณาแบบนี้ แล้วจะมีขึ้นบอกว่าปิดการใช้งานอยู่ครับ ให้กดมุมขวาบนตรงนี้ครับ ดูข้อจำกัด จากนั้นนะเราก็จะสามารถส่งคำขอนะครับ ให้ทีม Facebook เนี่ยตรวจสอบได้ว่าเฮ้ยบัญชีธุรกิจเราเนี่ยทำไมไม่ให้ลงโฆษณาเนี่ยลองพิจารณาใหม่ให้หน่อยได้ไหมครับ วิธีการทำก็คือ ให้เข้ามาที่ลิงก์นี้นะครับ แล้วก็เปิดไปที่ URL แบบนี้ครับ กด Enter ครับ เราก็จะมีส่งคำขอนะสำหรับบัญชีธุรกิจที่โดนปิดไปนั่นเอง จากนั้นให้เราเลือกครับว่าบัญชีไหนที่เราโดนปิดไปนะครับ และข้อต่อมาคือคุณเป็นผู้ดูแลบัญชีนี้อยู่ใช่ไหม ให้ตอบใช่ครับ แล้วก็บอกเลยว่าทำไมถึงส่งคำขอให้ตรวจสอบ ก็บอกเลยว่าครับว่าฉันไม่แน่ใจว่าละเมิดนโยบายใดๆ จากนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดส่งครับ เป็นอันเรียบร้อยแล้วก็รอทีม Facebook เนี่ยดำเนินการต่อสักประมาณตั้งแต่ 1 วันจนถึง 7 วันนั่นเองครับ แต่ถ้าใครลองทำวิธีนี้แล้วไม่ได้นะครับ แนะนำให้ทำวิธีที่ 2 ครับ ก็คือการติดต่อเจ้าหน้าที่ Facebook โดยตรงนั่นเองครับ วิธีการเข้าไปให้เข้าไปที่นี่ครับ facebook.com/business นะครับ แล้วก็ /help/support ครับ copy link แบบนี้ครับ และก็ลองไปเปิดนะครับหน้าต่างใหม่ จากนั้นก็เอาลิงก์ URL เนี่ยกดวางแล้วก็กด enter ครับ เราก็จะมาที่หน้าต่างตรงนี้ครับ ต้องการความช่วยเหลือเพิ่มเติมหรือไม่ อันดับแรกเลยนะครับ มันจะขึ้นว่าคุณเป็นผู้ลงโฆษณาใช่ไหมครับ ถ้าเป็นบัญชีลงโฆษณาที่เราลงไปสักพักแล้วเนี่ย เราสามารถนะครับรับความช่วยเหลือได้กดซ้ายมือตรงนี้ครับ รับความช่วยเหลือ จากนั้นระบบนะครับจะมีให้เราเลือกอยู่ 2 ข้อ 1 ก็คือสามารถแจ้งเรื่องผ่านทางอีเมลได้นะ 2 เราสามารถติดต่อกับเจ้าหน้าที่ Facebook โดยตรงด้วยการกดปุ่มแชทตรงนี้ครับ แต่ว่าจะต้องอยู่ในเวลาทำการ เวลาทำการก็คือ จันทร์ถึงเสาร์ครับ ช่วงเวลาประมาณ 8:30 จนถึงประมาณ 18 นาฬิกาช่วงเวลาก็จะประมาณนี้นั่นเองครับ ถ้าใครมีปัญหาก็พี่แนะนำนะ อันดับแรกเลยให้ส่งอุทธรณ์จากลิงก์นี้ก่อนนะ แต่ถ้ารอนานแล้วแล้วยังไม่ได้เนี่ยครับ แนะนำให้ติดต่อกับเจ้าหน้าที่ Facebook โดยตรงเลยจะดีที่สุดครับ คลิปนี้จบลงเพียงแค่นี้ครับ ผม Winner Thunthorn สวัสดีครับ